มาดริดอาร์เซนอล มาร์ตินโอเดการ์ด
อเมริกา
เดี๋ยวนั่นถึงบรรยากาศ ถึงเราเรียนกลางเลยอะ
อืม
สเปอร์ แมนยู
อ่า
ไมเคิลคาริก
ไมเคิลคาริก
มาดริดแมนยู
อืม ไป
โอเว่น
อ่าไม่รู้เอง้
โอ ย ชิบหายแล้ว มันจะจบไปเลยขนาดนี้เนี่ย โอ้
คุณแม่ต้องมาดริดอินเตอร์ไมอามี่ครับจะชนะจะปิดไว้ก่อน
โอ้
ไม่แพ้
โอ้ยสเปอร์อาร์นอน โตแคมเบล
เร็ว
โอ้ มันจะไหวอะไรขนาดนี้น่ะ
เฮ้ยผมก็ไม่รู้เอาเป็น
ละ
บาร์ซ่าอินเตอร์ไมอามี่แล้วกัน
คือใคร
เลียวเนลเมสซี่
เมสซี่
โอ้
ดักไว้เลยเอา
คุณแต่ครับถ้าสเปอร์อินเตอร์ไมอามี่ชนะทันที
ไม่รู้จริง
ผมไม่รู้อ่ะเดี๋ยวผมดักไว้ก่อนแล้วกัน มาดริดอินเตอร์ไมอามี่กอนซาโลฮิโกอินครับ
ไม่ใช่ถูกต้องครับ
โอ้ย
บาร์ซ่าอาร์เซนอลอเล็กซิสซานเชส
เฮ้ย
ไอเล็กครับผม
อยู่บาร์ซ่า
มันอยู่บาร์ซ่าต้องดักนะครับ
เอ้า อ๋อแมนยูบาร์ซ่า เฮลิกลาสันครับ
โอเคถือว่า อันนี้ถือว่าเสมอกันไปนะเอ้ยเอ้ยยังอย่า
เฮ้ย เออ
มีตัวช่วยไหมอ่ะ
ทำไม ฮะ
มีตัวช่วยไหม
จะช่วยอะไรนะ
โอ้โห
โอ้
ถ้าคุณเพชรยอมหรือว่าคุณแซคตอบ
โอ้ยอย่าเพิ่งยอมเลยคุณนึกก่อน
ถ้าไม่มีใครตอบได้ก็เสมอกันไป
โอ้
ยอมยอมยอม
คุณแซค
คือเอาไปยังไง
ก็ให้ความลำบากใจ้ไปตกที่คุณแหละ
โอ ย ผมมาตอบ มีจริงเหรอมีจริงเหรอ
มี เอ้ามีจริงครับ
มีจริงเหรอ
เอายอมไหมยอมไหม เกมยอมไหมหรือไง
เอาเป็น เออ
ยอมเถอะ
เอายอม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 โอ้ย
อ่า
เอา
ยอม
ลองตอบมาเอาสักชื่อเลย
อ่ะ
สเปอร์อินเตอร์ไมอามี่เยดลิน
โอ้ย
โอ้ ไก่
เยดลินเล่นแบ็ค
อ๋อเย็ดดิน
อยู่เคยอยู่สเปอร์แล้วก็สุดท้ายก็ตอนนี้ย้ายไปอยู่อินเตอร์ไมอามี่ครับ
อ๋อ